ฮะ
หาเงินหาทองเนี่ยตั้งครึ่งล้าน
งานทำงานแค่ประมาณว่าแม่บ้านอ่ะไม่มีทางเลยงานนี้สุดเจ็บปวดหัวใจจริงๆเสียทั้งตัวแล้วกลายเป็นหนี้อยู่ดีๆก็มีครึ่งล้านฮะ
เออ โอ้ ครับอ่ะเราถามคุณผู้ชมเอาไว้ใน สามสิบสี่ เอช ดี Application นะครับ
ฮะ
ก็เกี่ยวข้องกับประเด็นข่าวของเรานี่แหละ ผู้กำกับอ้างว่าเมาจนมือลั่น แล้วก็แฉนายสั่งเอาตู้ม้าออกไป แล้วก็ไปไถเงินพระซื้อโดรนด้วย
ครับ
เรื่องนี้มีการชี้แจงออกไปแล้วตามที่เรารายงานนะครับ แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงสรุปกันหน่อยดีกว่านะฮะ โอ้โห ส่วนใหญ่นะ เท่าไหร่อ่ะ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไหมเก้าสิบ
ฮะ
สาบานไหม
เก้าสิบสี่เอาไหมเอาไหม
สี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่า สาบานไหม เออ
สาบานแล้วเขายังไม่กลัวไปเอาเงินพระ
เออเอา
เอา
ดูสิ
<laughs> เออบางคนบอกสาบานก็ตายฟรีนะอ่ะแต่ก็ยังมีอีกประมาณเกือบเกือบหกเปอร์เซ็นต์
เราก็เลยไม่กล้าชวนสาบานแล้ว
บอกว่าพอจะเข้าใจได้
อ่า
เข้าใจว่าอะไร
เออ
เข้าใจว่าพอดื่มอะ
อ๋อ
ทุกอย่างมันหลุดออกมา
แล้วก็
แต่ความจริงคืออะไรอ่ะ ไม่ต้องบอก
เหรอ เออ โดยปกตินะพี่ต้น อย่างหนึ่งเลยนะ ที่น้องรู้มาตลอดช่วงชีวิตของการที่เติบโตมา
เออ
ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย เออ ก็คือ <laughs> คือคนเมาอ่ะ
บาปมากนะท่านผู้ชม
<laughs> คนเมาอ่ะ
ไม่โกหก
มักจะพูดความจริง
อืม
อันนี้ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเป็นไหมพี่กิงก็เป็น
เออ
เวลาเมาแล้วพูดหมดเลยว่าเรื่องจริงมันคืออะไรบ้างอ่ะ
ใช่ หรือปกติเป็นคนไม่พูด พอเล่าเข้าปากปุ๊บพูดหมดเลย
วิเล่า
อ่า
เออ ไม่รู้ไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนเราหรือเปล่า
อืม
เป็นไปแล้วหรือเปล่าไม่ทราบความจริงเป็นไงเราก็ไม่ทราบนะ
นะ ใช่ใช่ ไม่รู้เลยนะคะคุณผู้
เออ
ฮะ
ชมแต่สิ่งที่รู้ก็คือว่าเวลานอนแล้วตื่นมาสวย
ครับ
มันมีอยู่จริงนะคะคุณผู้ชมตัวช่วยที่ทำให้เวลาเราหลับ
อืม
แต่ผิวหน้าก็ยังดีน้องทราย confirm ให้พี่หน่อยค่ะ
Confirm ค่ะพี่กุ้งกิ้งค่ะและคุณแม่ค่ะวันนี้คือปรากฏการณ์ใหม่ค่ะที่เราจะเซอร์ไพรส์ของแถมกันในถุงนี้แบบสดๆกลางรายการเลยค่ะรออึดใจเดียวไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีนะคะเหมือนอะไรเหมือนแยกไฟแดงแค่นั้นเองค่ะถ้าพร้อมแล้วไปลุ้นพร้อมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่วันนี้รบกวนแป๊บเดียวครับเดี๋ยวหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีเราจะมาเปิดถุงนี้พร้อมกันเป็นการแถมของกลางรายการสดแบบนี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงสิ่งนี้ครับนั่นก็คือ sleep mask กระปุกใหญ่นะครับขนาดเนี่ยร้อยกรัมนะฮะคือตัวนี้เราแกะ counter brand มาเลยนะครับคือต้องบอกว่าอะคริลิกอย่างดีแล้วด้านในเนี่ยบรรจุหนึ่งร้อยกรัมใช้ได้หกเดือนนะครับซึ่งตัวนี้ดังมากๆในอินเทอร์เน็ตน้องทรายเพราะว่าตัวนี้ครับแค่ทิ้งทาทิ้งไว้เนี่ยนะครับแปดชั่วโมงนะคือไม่ต้องล้างออกเลยตอนนอนเนี่ยนะครับแล้วตื่นมาล้างหน้าปุ๊บจะใสเลยแล้วมันดังใน
ค่ะ
TikTok เพราะว่าหลายคนเอาไปทาข้อศอกทาหลังคอทาตรงสะโพกบั้นท้ายลึกลงไปแบบนี้นะครับหรือว่าตรงไหนที่มีข้อพับดำๆเนี่ยนะครับทาไปปุ๊บตื่นเช้ามามันจะขาวขึ้นเรื่อยๆขาวขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งตัวนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะพอมันเป็นแบบนี้มันใส่ประหลอดหรือเปล่าไปดูเลยครับว่าใส่อะไรบ้างนะครับตัวนี้ใส่ไฮยา
ค่ะ
แปด ดี เข้าไปใส่ ซิก เอ็กซ์ ceramide เข้าไปซึ่ง ceramide เนี่ยเป็นสารสกัดจากข้าวนะคือต้องบอกว่าตัวนี้นะครับพอมันเป็นสารสกัดจากข้าวทีมงานมีภาพไหมอ่ะนี่นะฮะเป็น
ค่ะ
ซิก เอ็กซ์ ceramide จากประเทศญี่ปุ่นนะครับคือพอทาโบะทิ้งไปเนี่ยนะครับตัวข้าวเนี่ยน้องสาย
จ้ะ
มันจะมีเอนไซม์ข้าวทำให้หน้าเนี่ยเด้งขึ้นฟูขึ้นอิ่มขึ้น และก็ขาวขึ้นใช่ไหมตัวนี้ก็เลยขายดีแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า ย้อนไปประวัติที่มานี่แรงบันดาลใจมันมาจากตัวนี้ ก็คือเป็นตัวที่ครีมเนี่ยทาทิ้งเอาไว้ตอนนอนเมื่อก่อนเลยสิบห้า
อ๋อ
ปีที่แล้วกระปุกละห้าร้อยกว่าบาท แต่ว่าพอไปตรวจครับเจอสารประหลอดขึ้นมา เราก็เลยบอกว่าไม่เอาเอาเป็นแบบนี้ดีกว่านำเข้าจากญี่ปุ่นปลอดภัยกว่านะครับแล้วตัวนี้มันร้อยกรัมอ่ะหลายคนจะคุ้นชินกับนี่เป็น counter brand นะเป็นแบบว่าขายผ่านทีวีกระปุกละสามสิบกรัม แต่ตัวนี้ร้อยกรัมใช้ได้มากกว่าสามเท่านั่นเองเดี๋ยวจะนึกภาพไม่ออกวันนี้ผมมีประชุมเยอะมากเลยวันจันทร์นะเพราะฉะนั้นวันนี้คงมาร์คให้ดูสดๆไม่ได้นะครับแต่ไปดูนี่ดีกว่าผมเคยมาร์คที่บ้านเลยห้องน้ำที่บ้านแปดสิบของผมเลย
อา
คือทาทิ้งไว้ให้ดูแล้วก็ไปนอนจริงไปนอนจริงแล้วตื่นเช้ามาเนี่ยก็ให้ภรรยาเนี่ยอัดคลิปเอาไว้ให้นี่พอเช็ดหน้าดูครับแปดชั่วโมงหลังทาเสร็จแล้วล้างออกอ่ะไม่ต้องทาอะไรเลยเซรุ่มเซรั่มไม่ต้องเห็นไหมหน้าใสเด้งแบบนี้เลยนะครับแล้ววันนี้นะครับไปดูอีกสักคนหนึ่งนี่คือคุณปุ๊กในวัยสี่สิบห้าปีที่หน้าเนี่ยคือยอมแพ้ไปแล้วเพราะว่าโทรมแล้วก็คล้ำมาไหมคุณปุ๊กอ่านนี่นะฮะเห็นไหมโดนแดดจนไหม้แบบนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าผิวมันคล้ำมากทีนี้เจอ
ค่ะ โอ้โฮ ใสเลย
ซิกเอ็กซ์ Ceramide ครับเป็น sleep mask คือทาแค่ตอนนอนแล้วตื่นเช้ามาล้างออกดูเป็นฝรั่งแบบนี้เลยหน้าขาวขึ้นเด้งขึ้นแบบนี้เลยนะครับแล้ววันนี้มาทวนกันก่อนนี่เคยเห็นเนี่ยตัวนี้เราเปิดตัวคือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสมัยแรกๆแล้วก็เป็นซื้อหนึ่งแถมสองใช่ไหม
ค่ะ
อ่าซึ่งวันนี้นะครับเคยถูกสุดก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ทดเอาไว้ตรงนี้ก่อนแต่นี่คือวินาทีที่เราสัญญากันไว้หนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีพอดีครับนี่
ค่ะ
ในถุงนี้เดี๋ยววันนี้แถมถุงนี้ไปให้ด้วยเลยนะเผื่อเอาไปช้อปปิ้งเป็นถุง
เออ
AMADO นะครับอย่างแรกก่อนเลยเนี่ยเราแถมหน้ากากอนามัยครับในนี้มีเจ็ดชิ้นราคาหกสิบเก้าบาทในร้านสะดวกซื้อแถมหนึ่งห่อสองห่อแล้วก็สามห่อไปเลยน้องทรายเอาวางด้านนู้นไปเลยนะครับนี่นะเอาวางไว้ก่อนแล้วก็นี่แถมอีกอย่างหนึ่งเป็น
ค่ะ โอ้ ได้เลยค่ะ
white body ครับตัวนี้เป็นสบู่คอลลาเจนกับโลชั่นคอลลาเจนเซตละเก้าร้อยเก้าสิบบาท
โอ้
วางไปด้วยเลยแล้วก็แถมถุงอีกหนึ่งใบนะครับทั้งหมดนี้บอกก่อนเลยว่าซื้อหนึ่งแถมสองเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ไม่ต้องนะลดเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพอแล้ววันนี้เอาไปอีกครับเป็นซื้อหนึ่งแถมสามไปเลยแล้วก็แถมมาร์คสามห่อแถมอันนี้หนึ่งเซตแถมถุงอีกหนึ่งใบยังคงจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่มีให้แค่ห้าร้อยสิทธิ์เช้านี้ครับนี่คือของจริงครับวันนี้โทรมาเลยครับสี่กระปุกเก้าเก้าเก้าพร้อมของแถมกลางรายการสดหยิบมือถือแล้วกดมาที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโดนะครับวันนี้ไม่มีที่ไหนร่วมรายการเลยหน้าร้านก็ไม่ร่วมรายการนะครับในอินเทอร์เน็ตก็ไม่ร่วมรายการครับต้องโทรมาตอนนี้ครับแปดนาทีอ่ะแปดนาฬิกานะครับสามสิบแปดนาทีนะครับสี่สิบสามวินาทีช่องอมรินทร์สามสิบสี่ เอช ดี ตอนนี้เท่านั้นหยิบมือถือแย่งกันโทรเดี๋ยวนี้ครับวันนี้ห้าร้อยสิทธิ์ถ้าเกิดว่าเป็นสายที่ห้าร้อยเอ็ดเราให้ทั้งหมดเลยยกเว้นหน้ากากอนามัยนะครับนำเข้าจะไม่มีแล้วไปซื้อที่สนามบินได้นะครับวันนี้ซื้อหนึ่งแถมสามที่ปกติเนี่ยก็ถึงห้าร้อยสายอยู่แล้วเพราะว่าใช้ได้สองปีน้องสายกระปุกละครึ่งปีแบบนี้เอาไปทาเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลายคนทาหลังคอทาข้อพับเนี่ยมันอาจจะสามเดือนก็หมดนะเพราะว่ามันใช้เยอะนะแต่ถ้าหน้าอย่างเดียวเนี่ยนะครับก็คือสองปีได้เลยซื้อหนึ่งแถมสามตกกระปุกละสองร้อยสี่สิบกว่าบาทเท่านั้นเลยนะครับจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้ววันนี้แถมตัวนี้ด้วยนะครับเป็นสบู่คอลลาเจนโลชั่นคอลลาเจนเซ็ตละเก้าร้อยเก้าสิบบาทแถมหน้ากากอนามัยไปสามห่อนะครับคะแบบคะลายนะครับวันนี้รีบโทรมาก่อนเลยนะครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ
ค่ะ
add ไลน์มาที่แอดอามาโดอย่าลืมได้ถุงด้วยนี่ถุงนี้หายากขึ้นเรื่อยๆนะคือถุงนี้เนี่ยสมัยก่อนนะครับคือเราเอาไว้
โอ้โฮ ค่ะ
kiosk หน้าร้านแบบ เอ็ม เค ของเราที่เราเปิดร้านแต่พอโควิดเราปิดหมดเลยเจ็ดสิบสาขาขายแต่ในทีวีถุงนี้หายากมากวันนี้ก็แถมไปด้วยนะครับอ้าวตอนนี้สายเข้าและสายไม่ว่างอย่างเป็นทางการนะครับร้อยกว่าสายเรียบร้อยนะครับเหลืออีกแค่สามร้อยกว่าสิทธิ์เท่านั้นไปดูผู้สูงอายุบ้างตัว
อืม
sleep mask นี้ถ้าเกิดอายุหกสิบเป็นยังไงไปดูแม่ติ๋มครับนี่ครับก็เป็นสมวัยเลยมีรอยฝ้ารอยกระผิวเนี่ยก็เป็นแห้งกร้านแบบนี้เจอ ซิก เอ็กซ์ Ceramide จากญี่ปุ่นโบ๊ะเข้าไปแปดชั่วโมงไปดูหลังใช้ครับล้างหน้าตื่นเช้ามาเห็นไหมหน้าจะฟูขึ้นเป็นเหมือนอาซิมที่รวยๆนะครับแล้วย้ำเลยว่าตัวนี้ไปตรวจมาแล้วไม่มีประหลอดไม่มีสเตียรอยด์นะครับแล้วหนึ่งกระปุกเนี่ยนะฮะใช้ได้ถึงครึ่งปีเลยถ้าเกิดว่าใช้เฉพาะหน้านะแต่ TikTok เนี่ยขายดีเพราะว่าบางคนเอาไปทาก้นบ้างทาข้อศอกทาหลังคอบ้างนะครับคือเอาจริงๆอ่ะแม้กระทั่งตัวผมเองอ่ะผมก็มีสิวที่หลังบางทีเวลานอนน้อยภูมิมันตกนะเราก็แอบทาไว้นะครับตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับใครที่หน้าสิวอักเสบนะครับลองโบ๊ะทิ้งไว้เลยมันจะลดการอักเสบนะครับเป็นสารสกัดจากข้าวนำเข้าจากญี่ปุ่นนะแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าใครเป็นสนามบินเนี่ยก็จะเห็นกระปุกอย่างนี้นะสารภาพเลยว่าเราก็ได้ได้แรงบันดาลใจมาจากเคาน์เตอร์แบรนด์เหมือนกันเพราะว่าตัวนี้ครับพอเราเป็นเจ้าใหญ่เนี่ยเราก็ผลิตได้แล้วตัวนี้เก็บได้สองปีเพิ่งผลิตใหม่ๆเลยนะครับนี่เต็มคาราเบลแบบนี้เลยเนื้อครีมจะเป็นอย่างนี้เป็นเหมือนนี่วิปครีมขาวๆแบบนี้เลยนะเวลาเราทาเราก็ทาอย่างนี้เลยแล้วก็โบ๊ะไปอย่างนี้นะฮะอ้าววันนี้ครับน้องทรายหลายคนอยากได้แล้วจองสิทธิ์ทำยังไงคะ
อา ค่ะ แอบทาไว้ ค่ะ จ้ะ รีบโทรมาก่อนนะคะ แล้วนัดวันได้เลยเงินเดือนออกเมื่อไหร่บอกให้เอาไปส่งก็ได้ เดี๋ยวเอาของไปส่งทั้งหมด เก้า ชิ้นหน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินก็ได้ค่ะ เพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ่า
บาทค่ะ
นี่เลยหอมมากเลยนะครับแต่ตอนนี้ครับให้ดูครับเหลือเวลาเยอะมากเราต้องค่อยๆพูดแล้วเพราะว่าจากสถิติเนี่ยคือถ้าเหลือหนึ่งนาทีแล้วขึ้นมาขนาดนี้ยังไงก็เต็มห้าร้อยสายนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับปาไปสองร้อยยี่สิบห้าบวกสี่สิบเจ็ดคือสองร้อยเจ็ดสิบกว่าสายแล้วนะครับเหลืออีกสองร้อยกว่าสายสุดท้ายนะครับซึ่งวันนี้ขอย้ำข่าวดีด้วยใครที่เป็นสมาชิกน่าจะรออยู่นะบอกคุณเชนจะถือไม่ถือ
โอ้โห ค่ะ
อ้าววันนี้เอาโหดๆเลยนะ
ค่ะ
ไม่ได้ลดแค่ห้าสิบบาทนะลดอีกร้อยหนึ่งนี่เลยครับวันนี้ไว้ลายครับเช้าอมรินทร์วันจันทร์สดๆแบบนี้ครับเหลือแค่แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็เอาไปเลยสี่กระปุกพร้อมของแถมทั้งหมดนี้นะครับแต่นี่คือลูกค้าประจำเนี่ยก็คือได้ราคานี้ไปแต่ลูกค้าใหม่ก็ถือว่าคุ้มอยู่แล้วเพราะนี่คือการขึ้นภาพโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายนะครับวันนี้
เออ โอ้โฮ
Night ซิก เอ็กซ์ Ceramide จากข้าวนะครับเป็น sleep mask ที่โบ๊ะทิ้งไว้ก่อนนอนเนี่ยนะครับหลังอาบน้ำเสร็จเนี่ยแล้วไม่ต้องล้างออกตื่นเช้ามาค่อยล้างไม่ดีมาด่ากันได้เลยครับหนึ่งกระปุกหลังจากนี้เราจะขาย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ อย่างมากจะขายซื้อหนึ่งแถมสองปีนี้จะเริ่มกลับมาเอากำไรแล้วนะวันนี้ต้องบอกข่าวอะไรนิดหนึ่งน่าจะเป็น on air สุดท้ายของ sleep mask ของเช้าอมรินทร์แล้วนะครับหลังจากนี้จะไม่เอาออกทีวีแล้วใครชอบใครใช้นะครับใครอยากจะซื้อซ้ำหนึ่งแถม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ในแคตตาล็อกจะมีตลอดไปนะครับแต่โทรตอนนี้หนึ่งแถมสามจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็เอาหน้ากากอนามัยไปสามเอาครีมเนี่ยเขาเรียกนะเป็นครีมโลชั่นคอลลาเจนเข้มข้น
ค่ะ
กับสบู่คอลลาเจนเข้มข้นนะแพ็คละเก้าร้อยเก้าสิบไปเอาถุงนี่ฮะผ้านะครับเป็นแบบว่าผ้าผสมพลาสติกเนี่ยนะครับไปอีกหนึ่งใบเอาไปช้อปปิ้งทั้งหมดนี้ยังคงจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรีบโทรมาที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ
ค่ะ
add ไลน์มาที่แอด AMADO นะครับ
คุณแม่คะแพ้ใจเขาเถอะค่ะ จัดโปรโมชั่นขนาดนี้นี่แถมกันสดๆกลางรายการเลยนะคะ นี่คือ Sleeping Overnight Mask ทาก่อนนอนตื่นมาแล้วหน้าเด้งเลย เอาไปสี่กระปุกใหญ่ ยังไม่พอแถมหน้ากากอนามัยอีกสามแพ็คแบบนี้ ยังไม่พอค่ะ แถมตัว white คอลลาเจนด้วยนะคะ แล้วก็ถุงแบบนี้และตอนนี้เป็นยังไงคะพี่เชน
นี่เลยนะครับตอนนี้ต้องรีบโทรนิดหนึ่งนะต้องเอาสาม ร้อยแปดสิบห้า บวกอีก เก้าสิบหก นะครับ ประมาณสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด
ค่ะ
สายแล้ว เหลืออีก สิบสอง สายสุดท้ายรีบโทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง นะครับ
รีบเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ จองได้ด้วย หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด AMADO ค่ะ วันนี้ขอบคุณโปรโมชั่นจากพี่เชนค่ะช่วงนี้กลับเข้าสู่รายการนะคะ
ขอบคุณครับ
โห นี่เป็นโปรแรงมากเลยนะคะ นอนหลับตื่นขึ้นมาแล้วสวยขึ้น มีอยู่จริงจัดเซตนี้ได้คุณแม่รีบโทรเลยค่ะ
ครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราส่งท้ายพาไปดูภาพความคึกคักของหมู่บ้านช้างพเนียดหลวงในพื้นที่พระนครศรีอยุธยากันหน่อยจำได้ไหมวันก่อนที่เรานำเสนอว่ามีแม่ช้างชื่อแม่พังจามจุรีตกลูกแฝดเป็นแฝดตัวเมียตัวผู้นี่คู่แรกของพระนครศรีอยุธยาจริงๆเป็นคู่แรกของโลกด้วยนะ
อ๋อ ได้ลูกแฝด น่ารักอ่ะ เหรอ
เออเพราะว่าเป็นแฝดต่างเพศ
อ๋อตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่ง
แล้วเขามีการ เออแล้วเขามีการรับขวัญกันเรียบร้อยนะครับเมื่อวานนี้บรรยากาศคึกคักทีเดียวนะครับคุณผู้ชมดูความน่ารักของช้างน้อยสองตัวอ่ะสองเชือกนี้กับแม่ช้างได้เลยนะครับส่วนวันนี้เราสามคนลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันตีห้าครึ่งเหมือนเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ